ทุกคนคะ สายดื่มนั่งชิลฟังทางนี้ ตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ใครที่กินเหล้าตอนตี 1 หรือว่านั่งชิลตอนบ่าย อาจถูกปรับสูงสุดถึง 10,000 บาท ตอนเนี้ยไม่ใช่แค่ร้านแล้วนะคะที่ผิด คนดื่มก็โดนด้วย เอาเป็นว่ารายละเอียดมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ปาล์มจะมาเล่าให้ฟัง ล่าสุด พรบ.ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับใหม่ มีผลบังคับใช้แล้วทั่วประเทศ ห้ามบริโภคแอลกอฮอล์ในช่วงเวลาห้ามขาย นั่นก็คือตั้งแต่เที่ยงคืนไปจนถึง 11 นาฬิกา และ 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา หากฝ่าฝืนเนี่ยมีโทษปรับสูงสุดถึง 10,000 บาท อย่างที่บอกเลยค่ะ ตอนนี้ไม่ใช่แค่ร้านค้าที่ผิด คนดื่มก็มีส่วนผิดด้วย โดนด้วยเหมือนกัน ต้องบอกว่าประเด็นนี้กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางเลยนะคะ หลังจากที่ 10 News ออสเตรเลีย สื่อของต่างประเทศเนี่ยมีการรายงานข่าว เตือนนักท่องเที่ยวว่าหากมาดื่มที่ไทยระวังถูกปรับนะ จนหลายคนเกิดความสับสน ซึ่งทางด้านของผู้ประกอบการแล้วก็นักท่องเที่ยวบางส่วนเองก็มีการจี้รัฐให้ออกมาชี้แจงและทบทวนกฎหมายนี้ที่ออกมาในช่วงใกล้เทศกาล เอ๊ะ ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย จะกระทบกับการท่องเที่ยวไทยหรือเปล่า แล้วการปรับในยอดที่สูงขนาดเนี้ยจะเหมาะสมจริงๆ แล้วใช่ไหม ตอนนี้ก็กำลังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะคะ ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะกล้ามาเที่ยวที่ไทยอีกไหม ยิ่งตอนนี้ใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่แล้วด้วย หลายคนก็รู้สึกกังวลและไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมาก มันก็น่าคิดและตามกันต่อนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แล้วทุกคนล่ะคะ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันหน่อย